อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เป็นมาตรการสำคัญจากทางรัฐบาลในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุด แต่คนไทยจำนวนไม่น้อยที่แม้จะต้องการปรับตัวตามนโยบายรัฐบาล แต่ก็ทำได้ยาก ด้วยเงื่อนไขเรื่องฐานะและขนาดของบ้าน
หลักสำคัญของการแยกและสังเกตอาการก็คือทำยังไงให้ท่านอยู่ในพื้นที่ที่ลดโอกาสสัมผัสกับทุกคนในครอบครัวลง ลดจนเรียกว่าโอกาสเหลือน้อยที่สุด
สถิติจากกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุว่าเมืองหลวงแห่งนี้มีคนอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดและเคหะชุมชนมากกว่า เจ็ดแสน คน ที่อยู่อาศัยในลักษณะนี้ ส่วนใหญ่แล้วสมาชิกทั้งหมดในครอบครัวอาศัยอยู่ในห้องเพียงห้องเดียว
ถ้าสมมุติพื้นที่ส่วนตัวทำได้ยาก อย่างเบื้องต้นนะคะ ขอให้มีกั้นพื้นที่ คือพื้นที่นอน เพราะว่าช่วงเวลานอนมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกัน อาจจะต้องกั้นมุมเพื่อให้ท่านสามารถมีที่นอนที่แยกออกมาจากคนอื่นๆ ท่านถ้าต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน ก็ให้คนอื่นๆใช้เสร็จก่อน ท่านใช้เป็นคน ต่อท้าย เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ทำความสะอาดห้องน้ำท่านต้องแยกเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวของท่าน จานชามที่จะใช้ส่วนตัว ผ้าเช็ดตัว ชุดอุปกรณ์อาบน้ำ อุปกรณ์ทำความสะอาด ซึ่งอันนี้อยากให้ท่านทำส่วนของท่านเองทั้งหมด เช็ดทำความสะอาดหลังจากที่ท่านใช้ห้องน้ำเสร็จ รับประทานอาหารเสร็จท่านก็เช็ดล้างจานชามของท่านเสร็จแล้วท่านก็มาเก็บไว้เป็นของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า ซักเสร็จเรียบร้อย ตากผึ่งแดดแห้งสนิทเก็บก็กลับมาใช้ให้เป็นของใช้ส่วนตัว อยากให้ทำด้วยด้วยการเป็นส่วนตัวของเรา ถ้าถึงเวลารับประทานอาหารหรืออะไรก็อยากให้แยกการรับประทานอาหาร แยกจานชาม ปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวขอให้ลดลงเหลือระยะเวลาที่สั้นที่สุด ซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ก็แปลว่า ท่านต้องใส่หน้ากากอนามัย
ตลอดเวลาที่อยู่ในที่พักเลยหรือเปล่า
ตลอดเวลาที่อยู่ในที่พัก คืออยากให้ท่านใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แต่ว่าแน่นอนที่สุดนะคะ เราก็รู้ดีว่าถ้าท่านจัดอย่างนี้ให้ได้นะคะ จะมีบางช่วงเวลาเหลื่อม ถ้ามีเด็กมีอะไรก็อาจจะพากันออกไปเล่น ใกล้ๆไม่ไกลจากละแวกบ้านมากนะคะ ท่านก็เปิดหน้าต่าง อาจจะเป็นช่วงเวลาได้เช็ดทำความสะอาดพื้นที่ตัวเองด้วยก็อาจจะเป็นช่วงผ่อนคลายตัวเองลงนิดนึง แต่ว่าจริงๆโดยคำแนะนำยังต้องใส่ตลอดเวลาค่ะ และทั้งหมดนี้ ล้างมือให้บ่อยขึ้น เพราะท่านก็มีโอกาสไปแตะสัมผัสพื้นที่ในบ้าน อยากให้มั่นใจว่ามือเราจะสะอาดตลอดเวลาที่เราอยู่ในครอบครัว ในกลุ่มที่ที่อยู่ในครอบครัวที่กำลังโฮมควอรันทีนจริงๆแล้วออกไปจากบ้านเท่าที่จำเป็น แต่อย่างเงี้ยเพื่อการประกอบอาชีพยังต้องไป ก็ต้องระมัดระวังตัวเองอย่างมากในการออกไป สมมุตินะคะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์จอดมอเตอร์ไซค์ปืดปุ๊บ ท่านล้างมือก่อนเลย ก่อนเข้าบ้าน มือสะอาดก่อน พอเข้าบ้านปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ แล้วก็เอาเสื้อผ้าแยกไว้เลย ถูกไหมคะ เพราะท่านเป็นคนที่ออกไปข้างนอกมา แล้ว พอท่านสะอาดเรียบร้อยอย่างนี้ปุ๊บท่านก็จะอยู่ในพื้นที่บ้าน ซึ่งทุกคนในบ้านน่ะ จัดการเรื่องความสะอาดตัวเองอยู่ตลอดเวลาในตอนนี้ ถ้าอย่างนี้เราก็จะเดินหน้าต่อไปได้กับทุกคน
ขณะนี้มีการประสานกับภาคเอกชนหลายแห่งเพื่อจัดหาพื้นที่สำหรับผู้ไม่สะดวกกักตัวอยู่บ้าน แต่อธิบดีกรมอนามัยยืนยันกับเราว่าถ้าจะให้ดีก็ควรเลือกการกักตัวอยู่บ้านเป็นทางเลือกหลัก
การดูแลกันเองในครอบครัวหมายถึงว่า มันมีหลายเรื่องอะค่ะ มันมีทั้งเรื่องจิตใจ มันมีทั้งเรื่องจัดการบางอย่างแทน เช่น เขาก็อาจจะมีกิจการบางอย่างที่ต้องทำ เช่น ต้องไปธนาคารหรือไปอะไร เวลาอยู่ในครอบครัวมันก็จะมีคนไปจัดการให้ด้วยความไว้วางใจใช่ไหมคะ ว่าเดี๋ยวคนนี้คนนี้ไปจัดการเรื่องนี้ให้เขา เขาก็ เขาก็ อันนี้เป็นระบบแบบถ้าอยู่ในครอบครัวแล้วแยกพื้นที่ทำอย่างที่เราปฏิบัติได้ดี นี่คือจุดแข็ง แต่ว่าถ้ามันพื้นที่มันจำกัดมากจริงๆ อย่างที่ว่า แทบไม่มีพื้นที่ที่จะแยกกันได้เลย แล้วในครอบครัวแถมยังมีลูกเด็กเล็กแดง มีผู้สูงอายุอยู่กันอย่างนี้ บางทีการมีพื้นที่แบบนี้บ้าง ก็อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับ กลุ่มเป้าหมายแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่แปลว่าทางใดทางหนึ่ง มันต้องไปดู ความเป็นไปได้และความเหมาะสม
การอยู่บ้านกักตัวมีวินัยต่อตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันไม่ให้ท่านและคนรอบข้างติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ในขณะเดียวกันมาตรการจากทางรัฐในการช่วยเหลือปากท้องประชาชนก็จำเป็นต้องมี เพื่อให้ประชาชนที่ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของภาครัฐ หาเลี้ยงชีพและครอบครัวได้ต่อไป